ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
เกรท วรินทรโต้ข่าวตามจีบโบเมลดา
มันค้างใช่ไหมฮะ
ใช่มันค้างครับ
มันค้างอะพี่
ครับผม
ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
เกรท วรินทรโต้ข่าวตามจีบโบเมลดา
อิงค์ วรันธรนำทีมศิลปินส่งกำลังใจถึงทีมพาราลิมปิกไทย
ไมเคิลเคนรับรางวัลเชิดชูเกียรติที่เทศกาลหนังนานาชาติคาร์โลวีวาลี
It's amazing because you start out.
여긴 참
จับตาซีรีส์เกาหลีตีตลาดอินเตอร์ปังไม่แพ้เพลงเคป๊อป
어때? 아 름다운 정글 같 이. 자기야, 나 꽉 좀 안아줘.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day นะคะ
วันนี้ก็มาอยู่กับเราสองคนนะครับพี่ปูเป้และผมซันได้เวลามาติดตามข่าวบันเทิงกันนะครับส่งตรงจากทูวีรูมเหมือนเดิมครับผม
ใช่แล้วนะคะ ในช่วงนี้เราก็มาลุ้นกันต่อหลังจากที่มหกรรมกีฬาโอลิมปิกนั้นจบไป แต่ยังมีกองทัพนักกีฬาไทยพาราลิมปิกนะคะ ที่จะไปช่วงชิงเหรียญแห่งเกียรติยศในครั้งนี้แน่นอนค่ะ เราต้องส่งกำลังใจให้พวกเขา แล้วก็ยังมีเหล่าคนวงการบันเทิงที่จะไม่ลืมติดแฮชแท็กด้วย เมื่อโซเชียลมีเดียกลายเป็นช่องทางหลักในการอัปเดตข่าวสารในช่วงเวลาที่โควิด -19 ยังคงระบาดในประเทศไทยนะคะ ล่าสุดค่ะทัพศิลปินดังของไทย ไม่ว่าจะเป็นอิงค์วรันธร เอิร์ธภัทรวี ทีเจสนะคะ แล้วก็ยังมีคอปเตอร์ บีนภัสสร โอปวี ซีเรียสเบคอน วงซีล วงซีซั่น5 วงอินดิโก้ แล้วก็วงวันวัน รวมถึงดาราศิลปินและพิธีกรข่าวอีกมากมายค่ะ ขออาศัยช่องทางนี้ในการเชิญชวนแฟนๆกีฬาชาวไทย ไปร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทย ลงการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกมส์หรือกีฬาโอลิมปิกสำหรับผู้พิการนะคะ ซึ่งกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ซึ่งก็คือวันนี้เป็นวันแรกไปจนถึง 5 กันยายนนี้ค่ะ ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ผ่านข้อความสร้างพลังใจ พร้อมกับใส่แฮชแท็กทีมพาราไทย ล่าสุดก็เป็นที่น่าดีใจนะคะ ในบัญชี Instagram อย่างเป็นทางการของการแข่งขันครั้งนี้นั้น ได้มีการโพสต์เซตภาพของทีมปิงปองไทย ในการแข่งขันพาราลิมปิก เพื่อร่วมนับถอยหลังก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการค่ะ โดยในส่วนของญี่ปุ่นเจ้าภาพเองก็ยืนยันถึงความพร้อมเต็มที่หลังประสบความสำเร็จจากกีฬาโอลิมปิกปี 2020 ซึ่งจัดไปแล้วระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ขอส่งความรักและกำลังใจไปให้เหล่านักกีฬาไทยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะก็เรียกได้ว่าคว้าเหรียญมาฝากให้พี่น้องชาวไทยได้ชื่นชมกันอย่างมากมาย
ใช่ครับ มาต่อกันนะครับกับเรื่องราวของแฟนคลับและดาราที่ชื่นชอบนะครับคุณวิน เมธวินครับล่าสุดผู้ติดตาม IG เนี่ยทะลุ 6 ล้านกันไปแล้วแฟนคลับก็เลยมีการติดแฮชแท็กฉลองกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ แสดงความยินดีกับวิน เมธวินนะครับหนุ่มหล่อบุคลิกสุด cute แห่งคู่จิ้นไบรท์วินครับที่ล่าสุดยังคงฮอตคงเส้นคงวาจนส่งให้มีจำนวนผู้ติดตามทาง IG ทะลุ 6 ล้าน followers เป็นที่มาให้เหล่าแม่ๆแฟนคลับทั้งไทยจีนและอีกหลายชาติเนี่ยพากันติดแฮชแท็กที่มีชื่อว่า 6 million always beside win รวมทั้ง keyword ที่มีชื่อว่า Congrats 6 million win ครับเพื่อร่วมแสดงความยินดี และก็ปรากฏว่าแฮชแท็กและ keyword ที่ว่านี้นะครับก็ครองเทรนด์ Twitter ไปทั่วโลกอันดับต้นๆอย่างน่าปลื้มแทนเจ้าตัวมากเลยทีเดียวครับสำหรับ2หนุ่มไบรท์วินนั้นนะครับต้องบอกว่ากระแสความนิยมเนี่ยยังคงไม่มีตกเลยนะครับมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วมาจนตอนนี้โดยต่างก็ยังคงเป็นที่ต้องการตัวของแบรนด์สินค้าระดับหลายโปรเจกต์สำคัญทั้งงานเดี่ยวและงานคู่ล่าสุดเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนื่องในวันมิตรภาพสากลคู่จิ้นไบรท์วินก็เพิ่งจะปรากฏตัวเรียกรอยยิ้มจากแฟนๆในมิวสิกวิดีโอนะครับที่จัดทำโดยบริษัทเครือข่ายคมนาคมชื่อดังของฟิลิปปินส์จนส่งผลให้ Hashtag Global Bright Win และ Hashtag ชื่อ Bright Win ครองเทรนด์อย่างร้อนแรงทั้งในไทยฟิลิปปินส์จีนญี่ปุ่นและอีกหลายชาติเลยทีเดียวครับ ก็น่าชื่นใจแทนนะครับคือถือว่ามีแฟนๆต่างชาติด้วยนี่แหละคือการคืนกำไรให้กับประเทศอย่างแท้จริงอีกด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะมาถึงเรื่องของการตามจีบกันมีคนลือบอกว่าคุณเกรท วรินทรเนี่ยมีไปจีบคุณโบเมลดาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเพจชื่อดังเจ๊มอย108ค่ะได้ออกมาส่งคำใบ้ดาราเพิ่งโสดมีพระเอกมารุมขายขนมจีบซึ่งคนก็เดากันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะดาราเพิ่งโสดคนนั้นน่าจะหมายถึงโบเมลดาหรือเปล่าและก็เดาว่าพระเอกที่มาจีบนั้นคือใครซึ่งหนึ่งในพระเอกที่ถูกโยงมาเกี่ยวข้องกับข่าวลือครั้งนี้ก็คือเกรท วรินทรนะคะเนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้ทั้งคู่มีภาพไปร่วมทำบุญบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนด้วยกันมาล่าสุดฝั่งของเกรท วรินทรได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าไม่ได้จีบหลายๆคนอาจจะคิดไปได้เพราะก่อนหน้านี้ไปทำบุญด้วยกันไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดแบบนั้นเพราะมันจะดูไม่ดีกับทางน้องโบเมลดาค่ะ ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะคะว่าจีบจริงหรือเปล่าในช่วงนี้เจอตัวจริงกันไม่ได้ก็อาจจะต้องจีบทางไกลไปซะก่อนนะคะ
ครับผม มาดูเรื่องราวดราม่าของคุณซาร่าคาซิงกินีกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยชาวเน็ตมีการตั้งคำถามนะครับถึงค่าใช้จ่ายการเลี้ยงดูลูกเจ้าตัวก็ออกมาร่ายยาวเลยทีเดียวครับ มีเรื่องให้คุณแม่ลูกสองซาร่าคาซิงกินีต้องออกมาชี้แจงอีกแล้วนะครับโดยซาร่ามักจะเปิดสตอรี่ IG ให้แฟนๆเข้ามาถามคำถามเกี่ยวกับเธออยู่บ่อยครั้งซึ่งในครั้งนี้ก็มีคำถามว่าคุณพ่อของน้องเอมิลี่เนี่ยช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของน้องบ้างหรือเปล่างานนี้ทำเอาคุณแม่ซาร่านั้นเกิดความสงสัยจนต้องมาร่ายยาวว่าเอาตรงๆเจอคำถามนี้มาตั้งแต่ลูกคนแรกไม่ค่อยอยากจะตอบเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวที่ผ่านมาจะพยายามเลี่ยงตลอดหลายๆครั้งตัวซาร่าก็สงสัยว่าทำไมหลายๆคนถึงสงสัยและตั้งคำถามเหล่านี้ กันแค่คิดว่า 1. ค่าใช้จ่ายของแต่ละครอบครัวนั้นมันมีผลอะไรกับคนอื่นมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้กัน 2. การเป็นอยู่ของชีวิตเด็กคนหนึ่งประกอบไปด้วยหลายอย่างที่ไม่ใช่แค่ปัจจัยเงินเด็กถึงจะเติบโตได้ดูเหมือนทุกคนจะสนใจแต่จำนวนเงินมากกว่าสนใจความรู้สึกอาทิเลี้ยงลูกเหนื่อยไหมหรือให้กำลังใจกันก็ดี 3. หากติดตามกันจริงๆจะมองเห็นความจริงและสัมผัสได้ว่าซาร่ามีเป้าหมายชัดเจนมากในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกๆมันยังคงต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไม่ว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากอีกฝ่ายหรือไม่รับการช่วยเหลือก็ตามเพราะฉะนั้นในส่วนนี้แทบจะไม่มีผลอะไรกับชีวิตลูกๆซาร่าเลยค่ะลูกๆซาร่าได้รับความรักความอบอุ่นการดูแลเอาใจใส่และเป็นเด็กที่ร่าเริงมีความสุขสุขภาพกายแข็งแรงและสุขภาพจิตที่ดี 4. ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราหากมีคนเดินมาถามคุณว่า พ่อแม่ให้เงินค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือทำงานเงินเดือนเท่าไหร่ พวกคุณรู้สึกยังไงกันบ้าง บางอย่างมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวไปใช่ไหม ลองนึกตามกว้างๆ 5. ลูกๆซาร่าเองณปัจจุบันสิ่งที่พวกเขาตั้งคำถามหรือต้องการไม่มีอะไรไปนอกจากแม่มานอนด้วยได้ไหม แม่จะนอนหรือยัง แม่หิวข้าว แม่ดูนั่นดูนี่ แม่จุ๊บหน่อย แม่กอดหน่อย หรืองอแงกินนม งอแงให้กล่อมนอน งอแงให้สนใจ งอแงให้อุ้มให้โอ 6. ที่มาตอบแบบนี้ไม่ได้โกรธหรือมีอารมณ์ด้านลบกับคนถามนะคะ แต่ที่ตอบแบบนี้เนี่ยเพราะไม่อยากจะเจอคำถามแบบนี้ในอนาคตอีก วันนี้ถามแม่วันหน้าถามลูกๆ ซาร่าไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอคำถามอะไรเช่นนี้ ขอบคุณนะคะหากจะกรุณาเข้าใจ 7. ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจนะคะ อยากให้มีแต่พลังดีๆในพื้นที่นี้ติดตามความน่ารัก ความไร้เดียงสาของเด็กๆสนับสนุนแม่คนนี้ด้วยด้วยรักนะคะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ